เช็คคำตอบดาราสาวว่าไง คนลุ้นถูกขอแต่งหลังคบกันนาน ออร่าเจ้าสาวจับมากเวอร์สำหรับน้ำตาลพิจักขณาหลังคนลุ้นว่าปีนี้น่าจะมีข่าวดีถูกแฟนหนุ่มไผ่พาทิตย์ขอแต่งแน่ๆหลังจากคบหามานานหลายปี งานนี้น้ำตาล อัปเดตว่าขอให้ลุ้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปน่าจะดีกว่า เพราะว่าในปีนี้ทางไผ่พระอาทิตย์มีธุรกิจที่กำลังจะเริ่มทำเลยอยากให้โฟกัสกับเรื่องนั้นให้เต็มที่ ส่วนตัวเองก็มีโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งหากสำเร็จแล้วก็เหมือนได้ทำตามความฝันและหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีข้อแม้อะไรอีกต่อไปแล้ว ส่วนตัวมองว่าในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งก็ต้องมองเรื่องอนาคตมีแฟนแต่งงานมีครอบครัวและมีลูกเป็นสเต็ปไปซึ่งเราทั้งคู่ก็ผ่านทุกช่วงเวลามาหมดแล้วตั้งแต่เริ่มต้นคบหากันนอผาสนอาถรรพ์เจ็ดปีหรือเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาด้วยกันก็เข้าใจที่คนจะลุ้นและจับตามองเอาเป็นว่าหลายคนที่อยากจะมาหาแฟนในงานแต่งของตน ตอนนี้คนที่พูดก็แต่งงานมีครอบครัวไปหมดแล้ว ก่อนหน้านี้มีไปไหว้ขอพระแม่พับดอกบัวทำทุกอย่างแต่ก็คิดว่าคงยังไม่ถึงคิวตอนนี้ห่วงเพื่อนรักแจ็คกี้ชากรินว่าถ้าไม่มีแฟนในปีนี้ก็คงจะยากแล้ว ไม่ได้ยากในเรื่องของการกลัวว่าเพื่อนจะขึ้นคานไม่มีแฟนแต่กลัวว่าเพื่อนใช้ชีวิตมีความสุขมากกับการอยู่คนเดียวอยากทำอะไรก็ได้ทำอยากไปไหนก็ได้ไปไม่ต้องห่วงหรือกังวลกับใครกลัวเพื่อนจะอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องมีแฟนแล้ว